เอ๊ะทำไม Apple Store ต้องตั้งหน้าจอ MacBook ให้เอียง 76 องศา เคยสังเกตไหมว่าทำไมพนักงาน Apple Store ถึงต้องตั้งหน้าจอ MacBook ให้เอียง 76 องศา และไม่ได้เป็นเฉพาะที่ไทยเพียงอย่างเดียว แต่เป็นในทุกสาขาทั่วโลก ซึ่งเบื้องหลังที่ Apple Store ต้องตั้งหน้าจอ MacBook ให้เอียง 76 องศา ไม่ใช่เพียงเพราะความสวยงามนะคะ แต่มันยังเป็นมุมที่มองเข้าไปก็ไม่ได้มองถนัดซะทีเดียว แต่ก็ยังสามารถดึงดูดสายตาลูกค้าได้อยู่ และพอเมื่อลูกค้าเห็นก็จะเกิดการคันไม้คันมืออยากจะเข้าไปจับไปปรับให้มุมมององศาเหมาะสมกับสายตาของตนเอง และนี่แหละค่ะที่ Apple ต้องการให้มันเกิดขึ้น พอเมื่อลูกค้าได้ลองสัมผัสสินค้า ลูกค้ามีโอกาสที่จะอยากจะทดลองแล้วก็เล่นสินค้าต่อไป ซึ่งการเตรียมการของ Apple ไม่ได้เตรียมเฉพาะการเอียงหน้าจอไว้เท่านั้น แต่ยังเตรียมพร้อมในส่วนอื่น ๆ ด้วย เช่น แบตเตอรี่พร้อม มี Wi-Fi ให้ใช้งาน มีแอปพลิเคชันให้ลองเล่น และมีพนักงานที่จะคอยตอบคำถามเกี่ยวกับตัวสินค้า เพื่อให้ลูกค้าได้รับประสบการณ์ที่ดีที่สุด โดยนำไปสู่การปิดดีลขายของได้สำเร็จค่ะ เพื่อนๆหายเอ๊ะกันแล้วใช่ไหมคะ แล้วมีใครเคยหลงกลเทคนิคนี้ มาคอมเมนต์กันด้านล่างนะคะ